หมอ สมชายมายืนใกล้สมหญิง ใส่แมสนะครับ เอาทางไหนเอาทางไหน เอา balance เนี่ยเนาะ โอเคครับ เอาถ่ายรูปก่อนมาสั่น อ๋อเขาก็กลัวเราไม่หล่อ ครับ เอาเลยเนาะครับ เอาเลยนะ ครับขอสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีในฐานะประธานอนุกรรมาธิการการปกครองซึ่งเรามีคณะทำงานเพื่อติดตามการชุมนุมของนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชน ซึ่งเราเองก็ได้สังเกตการมาทั้งทั้ง น้องลูกหลานที่ชุมนุมต่างจังหวัดเราก็มีสสในเขตพื้นที่เข้าไปสังเกตการแล้วก็วันที่สิบหกสิงหาที่ผ่านมาคณะเราก็ได้ไป สังเกตการที่ราชดำเนินซึ่งก็มี ความเห็นหลากหลายว่าเราควรจะดำเนินการเรื่องนี้เพื่อเป็นตัวกลางเพื่อเป็นตัวที่จะประสานงานบางเรื่องกับเจ้าหน้าที่หรือส่วนอื่นๆเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ ในวันที่สิบเก้าคือวันพรุ่งนี้นะครับคณะทำงานเราซึ่งมีอาสาสมัครด้วยมีสมาชิกของ บางบางพรรคการเมืองก็เข้ามาร่วมด้วยแล้วก็สสของเพื่อไทย นะครับก็อาสาที่จะเข้ามาเป็นคณะทำงานเพื่อสังเกตการณ์ ที่ การชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ของกลุ่มปลดแอกแล้วก็หลายกลุ่มพรุ่งนี้นะครับ โดยเราจะตั้งเต็นท์ตั้งเต็นท์อยู่บริเวณ พระแม่ธรณีซึ่ง วันนี้ทางคณะผมก็จะให้ ทีมงานเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปจังหวะดูตั้งเต็นท์ดูนะครับก็จะมีป้ายคณะทำงาน มีการลงทะเบียน มี การแต่งตัวซึ่งเราขอตรงนี้มานะครับการแต่งตัวของคณะทำงานจะมีเสื้อโปโลสีขาวพร้อมป้ายแขวนคออย่างนี้เพื่อเพื่อให้ทุกคนได้ทราบว่ากลุ่มนี้ เป็นคณะทำงานของกลุ่มเรา แล้วก็จะมีการลงทะเบียนก็ตอนนี้มีมาลงทะเบียนประมาณแปดสิบกว่าคนละ ซึ่งซึ่งเราก็เปิดรับใน ใน คิว อาร์ Code ของเราอยู่ตอนนี้ก็ก็คงเพียงพอที่จะกระจายกันอยู่ทุกส่วน ในในการทำงานนี้นะครับเราเองก็เก็บข้อมูลเก็บจำนวนจำนวนของผู้ชุมนุมในส่วนหนึ่ง เราก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ คาดว่าเรื่องที่ที่เราจะต้องประสานอย่างมากก็คือเรื่องการใช้โทรศัพท์กำลังจะคุยกันอยู่เพราะครั้งที่แล้ววันที่สิบหกเนี่ยเราประสานงานกันไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้เลยนะครับ ที่เต็นท์เรานะครับที่เต็นท์คณะติดตามศูนย์อำนวยการเพื่อติดตามการชุมนุมของเรานี้ของกรรมาธิการเนี่ยจะมี Wi-Fi เราจะไปติดตั้ง Wi-Fi ให้ใช้ได้ แล้วก็เราจะมีการแถลงข่าวของพรุ่งนี้นะครับของพรุ่งนี้สามรอบ เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ สิบสี่จุดสามศูนย์ และ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับจะมีการ แถลงข่าวและให้ข่าวต่อสื่อมวลชนว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรก้าวหน้าอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็คณะเราก็ด้วยความเป็นห่วง กลุ่มนิสิตนักศึกษาที่ออกมาชุมนุมแล้วก็ประชาชนทั่วไป หลายท่านก็บอกว่ากลัวเกิดเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์พวกเราก็ขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลเรียกร้องไปยังผู้มีอำนาจว่า ให้ดูแล ผู้มาชุมนุมเหมือนญาติมิตรให้ดูแลลูกเหมือนลูกหลานก็เหมือน นายกรัฐมนตรีที่พูดเมื่อคืนนี้ก็บอกว่า จะให้ดูแลโดยไม่ใช้ความรุนแรงเพราะนั้นก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับว่า ถ้าคนมาจำนวนมาก ก็วิธีการท่านทราบดีนะครับจะอำนวยความสะดวกอย่างไรจะทำอย่างไรนะครับเพราะนั้นเราก็เลยนำเสนอพวก สำหรับต่อสื่อมวลชนว่าเราจะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านใดมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
มีการเตรียมหนังสือรับรองตำแหน่งไว้สำหรับการประกันตัวเหมือนคราวที่แล้วด้วยไหม
มีมีครบอยู่ครับมีครบเรื่องนี้นะครับเรื่องการประกันตัวเนี่ยหลังที่เราไปท่านคุณหมอ ทศพรไปทุกครั้งก็ยังเรายังเราก็ประสานงานในชั้นสอบสวนซึ่งเราก็ไม่เคยได้ประกันตัวสาเหตุจาก ส่วนมากก็จะส่งศาลมีท่านสสเก่งการุณได้ประกันหนึ่งหนึ่งท่านนะครับ หลักการการประกันตัวของเราคือเป็นนิสิตนักศึกษาและอยู่ในม็อบ เพื่อถ้าไม่มีผู้ปกครองถ้าไม่มี ครูบาอาจารย์ของเขาไปประกันพวกเราก็จะดำเนินการอำนวยความสะดวกให้นะครับก็ ก็คงคงดำเนินการเหมือนเดิมนะครับ
อาสาสมัคร แปดสิบ คนนะคะมาจาก
มาจากกลุ่มผู้สนใจ ส่วนหนึ่งก็มาจาก ผู้ช่วยสสบ้าง ผู้ที่สนใจบ้างอยู่ในกทมซึ่งเขาเปิดเว็บเข้าไปก็ขอเข้ามาเราเราเปิดรับตอนนี้ก็ได้แปดสิบแล้วมั้งฮะได้แปดสิบท่านละก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับก็คงเพราะเต็นท์เราก็มีเต็นท์เดียวนะเต็นท์เต็นท์ใหญ่เต็นท์เดียว ก็จะไปประสานงานกันที่นั่น
ที่ผ่านมาได้รับ เรื่องร้องเรียนอะไรบ้างคะ
เอ่อที่ผ่านมารับเรื่องร้องเรียนเอ่อเฉพาะเฉพาะเรื่องนักศึกษาเรื่องนักเรียนเนี่ย ถูกครู ไม่เชิงทำร้ายแล้วถูกครูคุกคาม ซึ่งเราเองก็หลายโรงเรียน เราเองก็ได้ได้ทำหนังสือแจ้งแล้วก็บางบางบางอย่างอุบลราชธานีเนี่ยเราให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ช่วยสสเนี่ยเข้าไปพบทั้งสองโรงเรียนแล้วก็มีการเจรจากันมีการคุยกันว่าครูก็เข้าใจผิด ครูก็ทำวิธีการที่ไม่ถูกเขาก็ก็ ก็จบลงได้ดีปัญหาเราคือเราไม่อยากให้มีคดีความต่อกันเราไม่อยากให้ทำกระทำการคุกคามนักเรียนซึ่งกำลังแสดงออกเท่านั้นเองคือครูบางท่านก็ไม่เข้าใจ ส่วนมากไม่มีปัญหานะครูส่วนมากไม่มีปัญหาแต่ว่าครูบางท่านอาจจะไม่เข้าใจบริบทของคนรุ่นใหม่ที่แสดงออกเท่านั้นเองครับ
กรณีที่เกิดขึ้นในม็อบมีไหมคะ
ไม่ได้ยินนะ
กรณีที่เกิดขึ้นในม็อบอย่างเช่นการคุกคามของเจ้าหน้าที่หรืออะไรประมาณ
ให้แจ้งเราให้แจ้งเราเรามีครับ
ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นในม็อบมีไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับยังไม่มีครับมีแต่แจ้งมีแต่แจ้งหลังจากเกิดแล้ว เดี๋ยวคุณหมอทศพรเชิญนะ
ผมขออนุญาตเสริมนะฮะเรื่องการคุกคามเสริมพี่สมคิดนิดหนึ่งตอนนี้เนี่ยได้รับการร้องเรียนจากนักศึกษา มหาวิทยาลัยหนึ่งนะฮะทางศาลายา นะที่ว่า ถูกคุกคามนะจากเจ้าหน้าที่แล้วก็ที่จังหวัดแพร่เมื่อสองวันก่อนเนี่ยก็มีนักศึกษา เป็นคนแพร่แต่ไปเรียนที่ลำปางเนี่ยแล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวอยู่ตลอดก็มีตำรวจไปคุกคามที่บ้านไปถามว่าจะมาม็อบไหมจะมาชุมนุมวันที่สิบเก้าไหมนะอันนี้เป็นเรื่องของการคุกคาม ผมเสริมเรื่องของคณะกรรมาธิการการปกครองก็คือข้างๆเนี่ยเราก็จะมีเต็นท์ของเรื่องของการดูแลสุขอนามัยและการรักษาพยาบาล คือเมื่อวานจากการที่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาพูดถึงว่าการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเผยแพร่โรคโควิดอะไรอีกเนี่ยผมเชื่อว่าทาง คณะผู้จัดการชุมนุมเนี่ยได้เตรียมการทางด้านเรื่องนี้ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็นอกเหนือจากที่ทางคณะได้จัดการนะฮะทางผมเองนะฮะก็ได้ประสานงานกับน้องๆคือผมเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดลก็มีกลุ่มน้องภาคีสาลายาก็คือน้องนักศึกษาแพทย์นักศึกษาพยาบาลและนักศึกษาคณะอื่นๆด้วยเนี่ยก็จะมาร่วมกันตั้งเต็นท์นะฮะใช้ชื่อว่าภาคีพยาบาลนะเพื่อ หรืออะไรทำนองนี้ก็ตั้งอยู่ตรงแม่พระธรณีบีบมวยผมด้วยเช่นกันนะก็จะมาดูแลปฐมพยาบาลให้การดูแลการเจ็บป่วยในเบื้องต้นรวมทั้งการช่วยการคัดกรองดูแลเรื่องโควิดหรืออะไรก็ตามแต่การทำงานตรงนี้ก็เป็นอิสระเป็นเอกเทศของน้องๆกลุ่มน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัย มหิดลนะครับแต่ก็มีการประสานงานกับกลุ่มอื่นๆแล้วอีกการหนึ่งที่ผมอยากเรียกร้องไปยังรัฐบาลก็คือวันนี้นะครับผมจะประสานงานไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดหรือว่าหน่วยแพทย์ฉุกเฉินอื่นๆนะที่จะมีการประสานงานเตรียมความพร้อมที่จะดูแลให้ความปลอดภัยนักศึกษาและประชาชนนะกรุณานะฝากไปยังกระทรวงสาธารณสุขด้วยว่ากรุณารับการประสานงานรับการติดต่อจากผมและผู้เกี่ยวข้องด้วยเพื่อจะได้ช่วยดูแลพี่น้องนักศึกษาประชาชนให้ดีที่สุด แล้วก็สุดท้ายฮะประเด็นนี้นอกนอกเหนือไปนิดนึงวันนี้สี่โมงครึ่งผมจะไปเตะตะกร้อที่สนามหลวง นะฮะก็ทราบข่าวว่าสนามหลวงเขาเปิดให้ใช้แล้วนะก็ให้ใช้ออกกำลังได้ดูแลสุขภาพได้ก็จะไปเตะตะกร้อที่สนามหลวงทวงคืนธรรมศาสตร์เยี่ยมแม่โดมชมเจ้าพระยาร้องเพลงเล่านิทานเดือนตุลาให้น้องๆฟังตอนสี่โมงครึ่งนะฮะแล้วก็จะไลฟ์ เฟซบุ๊ก ไม่ได้เป็นการชุมนุมทางการเมืองนะผมจะไปเตะตะกร้อไปออกกำลังแล้วก็ไปนั่งร้องเพลงเล่านิทานที่ลานปรีดีในธรรมศาสตร์นะฮะนักศึกษาแถวๆนั้นก็ที่ผ่านไปผ่านมาก็คงมาชมนะมีเล่นกีตาร์มีร้องเพลงให้น้องๆฟังขอบคุณครับ
ครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อคืนผมได้รับทราบจากฝ่ายการข่าว ของของคนที่รู้จัก ว่าจะมีม็อบอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเหมือนมาก่อกวน เห็นว่าแต่งตัวเป็นไอ้มดแดงไอ้มดเอ็กซ์ด้วยนะฮะเราก็เกรงว่ามันจะเกิดปัญหามือที่สามเราก็เกรงว่าจะมีการ เอ่อเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น คณะสังเกตการณ์เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะย้ำว่าให้ช่วยดูแลทุกทุกกลุ่มเพราะเราไม่ได้เข้าข้างกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในเรื่องนี้ในคณะกรรมาธิการชุดนี้ก็ไปดูเพื่อเพื่อดูความเรียบร้อยนะครับก็อยากฝากบอกไปยังเจ้าหน้าที่ว่า ต้องระมัดระวังเรื่องเรื่องคนที่เป็น มือที่มองไม่เห็นเรื่องนี้มันเป็นข่าวออกมาเราก็ขอเตือนล่วงหน้าว่าใครก็แล้วแต่ที่ประสงค์ร้ายต่อผู้ชุมนุมก็ขอให้หยุดกระทำการนะครับ คงคงไม่มีมีอะไรไหมครับ ครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ไอ้รายการเตะตะกร้อสนามหลวงเย็นนี้ไม่เกี่ยวกับกรรมการปกครองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกกรรมาธิการชวนไปเตะตะกร้อไม่ใช่นะไอ้เตะตะกร้อนี่ผมไปเตะเอง